วันนี้เรามารู้จักพันไม้กันนะครับ อันนี้คือกาเหว่าลายแดง อันนี้คือ แววมยุราแคระ อันนี้คือนางพญาคล้าทอง อันนั้นคือ แคล้วมยุรา โอ้มีหลากหลายเลยนะครับ อันนี้ กระเหว่าลายเขียว อันนี้ม้าลายแคะ อ๋อ อันนี้เฟิร์นเงิน อันนี้ บีโกเนีย อันนี้ เสน่ห์จันแดงครับ อันนี้ก็เป็นเฟิร์นทั่วไป อันนี้เฟิร์นพลาสติก อ่า อันนี้พัดนาคี อันนี้จันดำ อันนี้ เสริมทรัพย์ อันนี้แสงจันทรา อันนี้มอนเต มอนสเตราด่างนะครับที่กำลังดังเมื่อก่อนดังแพงมากเลยครับ อันนี้ พิโลหูช้าง อันนี้ ปาล์มพัดจีบ อันนี้มอนเตราไม่ด่าง อันนี้อ๋ออันนี้เป็นไซส์ใหญ่ครับ มอนเตรา อันนี้สยามมงคล อันนี้ เรสคองโก โอ้อันนี้ชื่อเพราะมากครับ เงินเงินเงิน ไอ้นั่นเงินเต็มบ้านโอ้โห เอาเงินเต็มบ้าน ไอ้นี้กุมารดำ อันนี้ ชาบาดู น่าจะไม้ทางแขกนะครับ อันนี้กวักพระพรหมครับ ไอ้โน้นเศรษฐีบุญเส้น อ๋อเศรษฐีวินสันไม่ใช่บุญเส้นครับ เศรษฐีวินสัน ต้นละสามร้อยห้าสิบ อันนี้โชคเก้าชั้นนะครับ อันนี้ หยกกาญจนาโอ้ พันไม้เยอะมากครับ นี่ครับอยู่แถวคลองสิบห้าจังหวัดปทุมธานีนะครับท่านที่ชื่นชอบเรื่องต้นไม้ก็แวะมาชมได้นะครับ สวัสดีครับ